เนาะ สวัสดีครับ หลังจากแกงขนมเส้นเสร็จ เหมือนเดิม ล้างจาน ไม่มีใครช่วยกูล้างเลย น่าเบื่อจัง ไปทิ้งขยะต่อ อุ้ย ว่าไงจ๊บ ร้อนชิบหายเช้าๆอย่างเงี้ย จริงนะ โคตรร้อนอ่ะ โอ้ย จานก็ล้างแล้ว ถุงขยะก็ทิ้งแล้ว เสียอย่างเดียว เราเป็นคนที่โดนทิ้งตลอดเลยวะเศร้าเศร้า ยังไม่มีใครสมัครมาเป็นแม่บ้านเราเลย ว่าไงลูก